สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ขบวนรถไฟฟ้า บี ที เอส และนี่คือการสาธิตอุปกรณ์ปุ่มกระดิ่ง ในระหว่างที่ท่านโดยสารรถไฟฟ้า บี ที เอส หากท่านพบเหตุฉุกเฉิน และต้องการติดต่อเจ้าหน้าที่ ผู้โดยสารสามารถกดปุ่มสัญลักษณ์รูปกระดิ่งได้ โดยที่จะอยู่ในทั้งสองด้านของขบวนรถค่ะ เมื่อท่านกดปุ่มนี้จะเป็นการสื่อสารกับพนักงานขับรถโดยตรง เพื่อให้ท่านแจ้งเหตุฉุกเฉิน หรือขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ เช่น มีผู้ป่วยกระทันหัน หรือมีผู้โดยสารเป็นลม
สวัสดีครับ เจ้าหน้าที่ควบคุมรถไฟฟ้าผู้โดยสารมีอะไรให้ช่วยเหลือครับ
เมื่อพนักงานขับรถรับทราบเหตุแล้ว จะได้แจ้งเจ้าหน้าที่สถานีถัดไปเพื่อเข้ามาช่วยเหลือ และแก้ไขเหตุการณ์ฉุกเฉินได้ทันทีค่ะ คันโยกฉุกเฉินจะอยู่ด้านบนเหนือปุ่มกระดิ่ง การดึงคันโยกฉุกเฉินจะทำให้รถไฟฟ้าเกิดความล่าช้า เพราะเจ้าหน้าที่จะต้องรีเซ็ตขบวนใหม่อีกครั้งค่ะ หากพบเหตุฉุกเฉินในขบวนรถ มีคนเป็นลม มีผู้ป่วยกระทันหัน กรุณากดปุ่มสัญลักษณ์รูปกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเจ้าหน้าที่ทราบ และงดดึงคันโยกฉุกเฉินนะคะ รถไฟฟ้า บี ที เอส ขอขอบคุณค่ะ